สวัสดีครับ วันนี้ก็มากันเจอกันอีกทีแล้วนะครับ พบกันอีกทีครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเจริญพรมานะครับ เนื้อแดงรมดำครับนี่ครับสวยเลยครับเลี่ยมกรอบ เนื้อสวยนะครับ นี่ครับด้านหลังหลวงพ่อคูณนะครับ500 บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ500 บาท หลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรนะครับ ปี36ครับ นี่ครับสวยเลยครับ ทองแดงรมดำครับ ใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ โทรได้เลยครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ500 บาทครับ สนใจก็โทรได้เลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับพี่ป้าน้าอาหลวงพ่อคูณได้สวยเลยครับ แล้วทองแดงรมดำครับ รุ่นเจริญพร วัดบ้านไร่นะครับพ.ศ. 2536 นะครับหลวงพ่อคูณได้สวยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ